ขึ้นค่ะ พลังอำนาจวาสนาเกิดขึ้น โอ้ยเนี่ยพอครบสิบใบเกี่ยวกับชะตาชีวิตของคุณเกี่ยวกับพลังงานที่ฟื้นฟู แล้วพลังงานไพ่ใบที่สิบเอ็ด สิบสองก็บ่งบอกถึงพลังงานอันศักดิ์สิทธิ์ที่ปกปักรักษาคอยคุ้มครองคุณอยู่ด้วยนะ สำหรับคนที่ละงดเอ่อละงดเนื้อสัตว์นะคะถวายให้แก่พระแม่คุณจะได้รับกุญแจสู่โภคทรัพย์ไพ่หมายเลขเก้าสิบเอ็ดหมายถึงองค์พญาครุฑผู้ที่ทรงพลังอำนาจมากผู้ที่ปกปักรักษาและก็คุ้มครองคุณนะคะ ยังหมายถึงคุณจะเป็นคนที่นะคะผู้คนเคารพรักนับถือเป็นผู้ที่มีอำนาจวาสนาในตัวสูงมากๆตอนเนี้ย คำพูดของคุณนะไม่เพียงแค่เรียกทรัพย์แล้วแหละ คำพูดของคุณมีพลังอำนาจทำให้ผู้คนนะคะเชื่อมั่นในคำพูดของคุณนะ มีพลังอำนาจมากๆในตัวตนจะได้ เหมือนคุณอะนะคะเจ้าชะตา จะมีผู้คนมากมายที่เคารพนะคะนับถือให้ความยกย่องยกย่อง คุณเป็นอย่างมากจะได้รับเกียรติจากผู้คนดังองค์พญาครุฑ ไม่ว่าใครจะทำร้ายทำลายคุณนะใครที่ส่งพลังงานที่ไม่ดีใส่คุณนะไม่ว่าจากการที่แบบว่าดิสเครดิตคุณว่าร้ายคุณนินทาคุณหรือแม้กระทั่งคนที่เป็นคู่แข่งแล้วทำพลังงานเกี่ยวกับมนต์ใสคุณดำนะมนต์ใส คุณใสต่างๆมนต์ดำต่างๆใส่คุณอย่างเงี้ย องค์พญาครุฑดูแลคุ้มครองคุณอยู่นะสิ่งนั้นนะคะสิ่งที่ไม่ดีที่เขาพยายามทำกับคุณมันจะตีกับคนคนนั้นนะคะกลับให้เขาได้รับทุกข์อันมหันต์ได้รับภัยอันมหันต์ที่เขาทำกับคุณอย่างแน่นอนค่ะจงอยู่ในพลังงานที่ดีนะคะบูชาถ้าคุณบูชาองค์พญาครุฑท่านจะคอยปกปักรักษาคุณและช่วยในเรื่องการเพิ่มพลังอำนาจนะคะวาสนาให้กับคุณด้วยนะจะมีผู้คนนับถือยกย่องมากมายใครที่ทำอะไรไม่ดีกับคุณก็จะถูกปัดเป่าจากองค์พญาครุฑนะคะ แล้วเรามาดูไพ่ใบต่อไปที่คุณได้นะคะ ไพ่จมดิ่งอยู่นะสำหรับคนที่บอกว่าเออนะคะชีวิตตอนนี้มันยังจมดิ่งอยู่นะคะขอให้คุณทำในสิ่งที่แม่หมอบอกนะ คนที่กำลังมีปัญหาอัตคัดทางด้านการเงินอยู่นะคะไพ่บอกว่าคุณกำลังจะถูกปลดปล่อยได้รับอิสระนะคะในทุกอย่างนะ ความทุกข์ความจมดิ่งต่างๆของคุณนะการเงินที่มันขัดสนคุณจะถูกปลดปล่อยให้เป็นอิสระนะคะพลังงานของไพ่หมายเลขยี่สิบหกสี่แล้วก็สามสาม อาจจะเกี่ยวข้องกับคุณ ไพ่หมายเลขสามสามตอนนี้รู้สึกว่าเจอวิบากกรรมมากเลย หาทางออกไม่เจอนะตกงาน ธุรกิจอาจจะแบบถึงขั้นตะคอนตะแคงอยู่ตอนนี้นะการเงิน มันไม่โอเคมันหมุนไม่ได้ ถ้าคุณปฏิบัติในเรื่องการฝึกนะสมาธิ สวดมนต์เกาจักระของคุณ heart จักระตอนนี้สำคัญมากนะคะ heart จักระกับจักระที่ห้าของคุณ ถ้าสิ่งนี้เปิด นะพลังงานแห่งการสวดมนต์